มีทั้งทนายตีทนายน้อยครับ ครับ
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
แม่งจริงแล้วเว้ยจริงแล้ว
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
ไล่มาแล้วเว้ย สูสีขนาดเลย
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ สองค่ะ
เจ็ดแผ่นสามสิบห้าคะแนน
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ยพระเอกกูไหมพระเอกจริงก้อยกูไหม พระเอกกูไหม
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ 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 บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
สีขนาดวะ
บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์สองค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
ค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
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 บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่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 ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอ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 ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอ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 ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์สองค่ะ
เบอร์สอง เบอร์สอง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
ค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรดีเบอร์หนึ่งค่ะ
เบอร์หนึ่ง
บัตรเสียสิทธิ์ บัตรเสียสิทธิ์ แต่ว่าไอ้ต้องขีด สี่นะ เกรดสี่ก่อน ตรงบัตรหนึ่งสองสามสี่
เบอร์หนึ่งได้เหรอ ได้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 เบอร์หนึ่งชนะเข้าแล้วเพื่อน ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง จังหวัดร้อยเอ็ดทุกๆท่านนะครับผมกับสวัสดีสมาชิกสภาทนายความทุกๆท่านนะครับผม ในวันนี้ก็มีการเลือกตั้งสภาทนายความของเราของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมวันนี้ก็ มีอยู่สองเบอร์ครับผมผมก็ได้รับความไว้วางใจกับพี่น้อง อีกหนึ่งสมัยนะครับ วันนี้ผมชนะนะครับผมก็ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับผม เมื่อได้รับโอกาสแล้วหน้าที่ของผมผมก็จะดำเนินต่อไปนะครับผมดูแลพี่น้อง สมาชิกสภาทนายความนะครับดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับผมประสานความร่วมมือเกี่ยวกับ หน่วยงานยุติธรรมทั้งหลายนะครับผม
ที่เราเราจะจะทำอย่างเร่งด่วนนั้นมีอะไรบ้างครับ
หนึ่งสำคัญคือที่เราอยากทำก็คือบ้านครับผมบ้านของเรา สภาทนายความจังหวัดร้อยเอ็ดเราเนี่ย ยังไม่มีบ้านของเราจริงๆนะครับผมผมมีโครงการมีวิถีทางที่จะ ทำบ้านของเราก็คือสภาทนายความจังหวัดร้อยเอ็ดให้เป็น ที่แน่นอนและเป็นหลักจริงๆไม่ต้องย้ายไปไหนนะครับผมสมมุติว่าใครมาเป็นต่อจากผม ก็จะใช้ที่ตรงนี้นะครับมันมีโครงการจะทำไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการกุศลนะครับผมทำผ้าป่าสำคัญตอนนี้คือที่ทำการสภาทนายความเราอยากทำเพื่อให้พี่น้องเข้ามาหานะครับผมมาให้ความร่วมมือนะครับผม ทุกอย่างนะครับเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับผมอันดับที่สองก็คือในเรื่องเกี่ยวกับเผยแพร่กฎหมายนะครับผมให้แก่นักศึกษาพี่น้องประชาชนนะครับตามพันธกิจและนโยบายของสภาทนายความใหญ่ของเราครับผม
ครับฝากขอบคุณพี่น้องชาวสภาทนายความเรายังไงครับที่วันนี้มาให้การสนับสนุน
ก็กราบขอบพระคุณสมาชิกสภาทนายความทุกๆท่านอีกท่านนะครับผู้ที่มาใช้สิทธิ์ในวันนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆครับผมผมจะทำงานตามที่ได้รับความไว้วางใจให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้สัญญาด้วยหัวใจจากทนายโก้พงศกรตั้งกิจตระกูลครับผม ขอบคุณครับ